TK Speed Shop นะครับผมก็เติ้ลนะครับ TK Speed Shop นะครับเฟซด้านล่างนี้นะครับนี่ครับเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนได้นะครับและวันนี้นะครับจะมาพามาดูเจ้าตำนาน Hayabusa นะครับ 1300 cc นะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังผมฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะอันนี้อ่ะเรามาเริ่มนะครับตัวนี้ Hayabusa เป็นรถของโอเคน้องผมเนาะ เดี๋ยวขอเล่าเท้าความก่อนนิดนึงว่า Hayabusa เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมายังไง อันดับแรกเลยนะ ดั้งเดิมเขาเนี่ย เป็นเมื่อก่อนเลยคนที่เกิดในยุคอะไร90 98 99 ถึงยุค 2000 นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จัก Hayabusa นะเพราะเคยได้ขึ้นโพเดียมรถที่ไวที่สุด ในโลกนะครับในโลกนะโหมันจะแบบ ว้าวเลยยุคนั้นมันแบบ สุดยอดละ ก็เลยเป็นฉายาว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะตอนนั้นมาขึ้นโพเดียมมานะครับ ด้วยความจุกระบอกสูบ 1340 cc นะครับ สมัยนั้น ยุคปี 1998-99 ก็ สามารถทำความเร็วได้ 300 ขึ้นน่ะถือว่าเป็นรถที่ว้าวมากนะครับแล้วมา ออปชั่นเนี่ยเต็ม คือยุคนั้นเนี่ยสุดยอดเลยก็ เลยเป็นที่มาว่า คันนี้เป็นตำนานก็คือรุ่นแบบรุ่นคุณพ่อเราเลยแหละคุณพ่อเราสมัย หนุ่มๆเลยแหละ Hayabusa เนี่ยตอนนี้รู้สึกจะเป็นโฉมล่าสุดก็จะเป็น gen 3แล้วเนาะ gen 3ก็คือเพิ่งออกมาเนี่ยที่ อยู่ราคา 850,000 มาที่ผมเข้าไปดูของ Suzuki มานะ 850,000 ก็ ยังคงเอกลักษณ์ คล้ายๆเดิมนะครับก็คือ รูปทรงเนี่ยโอเค อ้วนท้วมสมบูรณ์ แน่นอน จากนั้นเนี่ย ต้องพูดถึง gen แรกก่อน gen แรกถัดมา gen แรกเนาะ เรื่องปีผมไม่แม่นนะครับก็คือ gen แรกอาจจะเป็นอีกโฉมหนึ่งจนสุดปี 2012 เนี่ย ก็จะเป็นปั๊ม สังเกตได้เลยครับสังเกตว่า ตัวปั๊มมันยังไม่เป็น Brembo นะครับแต่ถ้าเป็น gen หลังจากปี 12 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นชุดหน้าจะเป็น Brembo แล้ว ก็คือเป็น gen 2 และ gen 3เนี่ยก็คืออยู่ในโชว์รูมล่าสุดตอนนี้ราคาเปิดตัว 850,000 บาทนะครับ มีข่าวลือนะครับมีข่าวลือว่า Hayabusa จะใส่ supercharge จะนู่นนี่นั่นนะผมก็ รอติดตามอยู่นะถ้ามันใส่มันจะเป็นยังไงเพราะมันเคยรถที่เป็นตำนานนะเคยที่เร็วแรง ต่อมาผมจะพูดถึง อันนี้การขับขี่นะผมคงไม่ได้คลิปว่าผมไม่ได้ลงคลิปว่าออกไปขับรถลูกค้านะ คลิปเนี่ยก็การขับขี่นะผมลองขี่ก็นิดๆหน่อยๆไม่กล้าลองรถลูกค้าเยอะ การขับขี่นะผมว่ามันอันดับแรกเลยหนึ่งเป็นรถที่หนัก โคตรหนักเลยเอาง่ายผม ขึ้น stand น่ะต้องเหยียบทั้งตัว หนักมาก โคตรหนัก ขออนุญาตยืน พอหนักเนี่ยความหนักของเขาเนี่ย ทำให้ ยิ่งเร็วยิ่งนิ่ง เอกลักษณ์เขาเลยนะครับยิ่งเร็วยิ่งนิ่งนะ Hayabusa เท้าความก่อนเอ้ยยุคสมัยก่อนนะเป็นรถที่มีโหมดด้วยนะ แม่งมีโหมดแล้วคือยุคนั้นแม่งว้าวมากเดี๋ยวผมจะ แพนกล้องมาเดี๋ยวจะพากล้องมาดูว่ารถคันนี้ คือคันนี้โอเคน้องผมที่รู้จักเนาะก็อยู่ในวงการรถด้วยกัน พอดีเขาซื้อมา ก็ มาเก็บสภาพหน่อยจัดสภาพ เล็กๆน้อยๆนะก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาท ในการทำปั้นขึ้นมานะครับ หลักๆนะผม ชอบนะ ความสูงเนี่ยความสูงจากเบาะเนี่ย 80.5 เซนติเมตรนะ การคล่อมเนี่ยโอ้โหเป็น sport touring ที่แบบ ผมว่าขับสบายอ่ะเอาง่ายๆเลยเป็นรถที่ขับสบายนะ ถ้าไปเทียบกับรถสปอร์ตรถอะไรอย่างนี้นะไอเนี่ยขับสบายมากผมเหมาะกับสายเดินทางที่แท้ true เลย ต่อมาก็เนี่ยเดี๋ยวผม พามาดูว่า รถคันนี้ ทำอะไรไปบ้างนะ ในสิ่งที่ใส่ option เสริมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพามาดู Hayabusa Gen 2 มันเป็นยังไงนะครับ นี่ แต่แรกผมพาดูเรือนไมล์ก่อนเลยนะ เรือนไมล์นะครับ โฉม ไม่ว่าจะกี่สิบปีนะครับมันยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะความคลาสสิกนะครับดูเรือนไมล์นะ ดูดิ มันเป็นอะไรที่มันแบบเอาง่ายคือเป็นรถที่ร่วมสมัยมากๆนะก็คือแบบคงความคลาสสิกนะ ตรงนี้เว้ยบอกเกียร์ ท่านผู้ชมดูดิรถสมัยก่อนน่ะ รถสมัยก่อนไปที่บอกเกียร์ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ อันนี้ความร้อนเนาะความร้อน น้ำมัน อันนี้ก็ความเร็ววัดรอบนะดูไมล์ที่เขาให้มาดิ280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็คือสุดที่สุดแล้วนะ มีโหมดไหมเนี่ยมีโหมดด้วยนะ โหมดปุ่มเลือกโหมดนะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะ คลัตช์น้ำมันนะครับอันนี้ ชัดไหมไม่รู้นะนี่ชัด คลัตช์น้ำมันนะ Brembo นะครับตัวนี้เป็นอันนี้ก็เป็น Brembo นะครับนี่จัดสภาพนะท่านผู้ชมเห็นคอนโซลไหมครับ คอนโซลนี้นะครับ ขออนุญาตขายของหน่อย อันนี้ก็ทำจากร้านผมไปนะเป็นการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับแบรนด์ครอปบ้าคาร์บอนวิสานะครับเป็นแบรนด์ของร้านผมเองนะ อันนี้ Hayabusa ดูโช้คดิ ปรับได้นะครับ อันนี้เป็นการปรับ tension นะครับ tension ความหมายของ tension ก็โอเคผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโช้คเนาะขออนุญาตดับหน้าจอเดี๋ยวแบตหมด tension นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นระยะการ เรียกว่าการดึงนะการดึงการยืดนะ tension tensioning อ่ะ ปรับความ ระยะดึงอ่ะความยาวของสปริงอ่ะ tension อ่ะ ด้านล่างนะด้านล่าง adjust ได้เหมือนกันนะ adjust ได้นะครับนี่ เห็นไหม มันจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้ adjust ได้นะนี่ เห็นปะ นี่ adjust ได้นะโช้คตัวนี้เป็นเรียกว่า สามารถปรับได้ full เลย ในรถ gen 2012 นะ ต่อมานะ วันนี้ก็คือคลิปนี้ต้องมาพูดผมจะพูดเกี่ยวกับพวกรถอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะก็คือเบื้องต้นเป็นยังไงนะส่วนมากผมจะมาพูดถึง อะไรแต่งที่ว่าที่ใส่เข้าไปนะมันดีกว่าของเดิมยังไงนะแล้ว งบประมาณเนี่ยการทำมันอยู่ที่เท่าไหร่บอกว่าคันนี้หมดกับผมออกจากร้านผมไปเนี่ยประมาณ5 ถึง 60,000 บาท ไม่เกินนี้ 60,000 บาทมีทอนนะครับ อันดับแรกเลย ผมจะพูดที่เขาซื้อมาแล้วนะครับอันไหนที่ใส่จากของผมเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับอันดับแรกคลัตช์น้ำมันนะใส่มาแล้วเนี่ย คลัตช์น้ำมันต้องบอกก่อนต่างกับคลัตช์สายนะครับเพราะว่ามีความนุ่มนวลมาก นุ่มนวลมาก เพราะว่าอะไรครับเพราะไม่มีสาย เรามันอาศัยหลักการของเหลวนะครับของเหลวเนี่ยแน่นอนว่า friction เนี่ยมันน้อยกว่าสายสลิงนะอยู่แล้วนะทำให้มันเนี่ยนิ่มมากนิ่มมากบอกเลย ข้อดีนะครับนิ่มนิ่มโอเคนิ่มเลยแหละสวย ถัดมาเป็นปั๊มเบรกนะครับก็เป็น19อิตาลี RCS ก็ไม่มีอะไรก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานหล่อนะครับ คือตัว RCS เนี่ย19 RCS เนี่ยเดี๋ยววนไปทางนี้ดีกว่า19 RCS นะตัวนี้ มันจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันผมถ่ายตอนกลางคืนละ ตรงนี้เป็นงานหล่อนะครับหล่อขึ้นรูปนะ ถามว่าถ้าเป็นพวกโลโก้แดงหรือ ลอสซี่หมุดทองพวกนั้นเป็นงาน CNC นะ CNC มันจะแข็งแรงมาก แต่เรื่องการเบรกอะไรไม่หนีกันเท่าไหร่ครับไม่หนีพวกนั้นจะเป็นลูกสูบไทเทเนียมแล้ว ก็อย่างว่าข้อหลักการไทเทเนียมก็คือทนความร้อนไม่กักเก็บความร้อนนั่นเองทำให้เวลาการเบรกเนี่ยลูกสูบไม่มีการขยายตัวนะ อันนี้ใครปรับเป็นมาเป็น19นะ19มิลนะเอาง่ายๆเพื่อนๆว่าทำไมต้องใส่เบรกแบมโบ้19ใช่ไหม19เนี่ย เลข19เนี่ยมันบ่งบอกว่าลูกสูบข้างในปั๊มเนี่ยเวลาเรากำเห็นไหมจังหวะยุบเนี่ย ลูกสูบเนี่ย ลูกสูบเปรียบเสมือน เอากำปั้นผมแล้วก็ไปดัน น้ำ เหมือนคนตัวอ้วนกับคนตัวผอมอะครับ ก็คือว่า ถ้าคนตัวอ้วนเนี่ยก็จะดันน้ำไม่ได้เยอะกว่าเพราะว่ามวลร่างกายเขาตัวเขาหนากว่าใช่ไหมครับพอดันน้ำมันไปเยอะเนี่ยด้วยเขาต้องส่งผ่านน้ำมันไปถึงจานเบรกปั๊มเบรกด้านล่างทั้งสองฝั่ง น้ำมันที่ไปต้องเพียงพอสม่ำเสมอ ข้อดีของลูกสูบใหญ่นะครับน้ำมันไปถึงแน่นอนสบายใจ ถัดมานะครับอย่างที่กล่าวไปตอนแรกอันนี้เป็นคาร์บอนนะ คาร์บอนงานหุ้มนะครับเพราะว่างาน pure ผมพยายามที่จะ หาให้ทางลูกค้าแล้วแต่ว่าผมแจ้งลูกค้าว่ามันต้องคือมันรถเป็นรถค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วแล้วทีนี้ถ้าจะทำ pure เนี่ยต้องจอดขึ้นโมนใช้เวลาอยู่ทีนี้ลูกค้าก็จะรถไปขับก่อนผมก็เลยงั้นก็เอาเป็นงานหุ้มละกัน งานหุ้มก็จะเป็นผมก็หุ้มเลยนะเป็นแบรนด์ของผมเองคอบบ้าคาร์บอนวิสานะครับสามารถเพื่อนๆสามารถส่งมาหุ้มได้นะ ของอะไรยังไงเนี่ยแบบว่าอยากจะหุ้มอยากจะอะไรนะผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ถัดมานะครับพวงกุญแจอ้าวไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ของแต่งแต่จะบอกว่าแถมนะครับพอดีลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนยางกับผมนะเกรดลอสโซ่2ขึ้นไปนะผมแจกเลยนี่นะ นี่ครับ ใหม่ๆเลยนะใหม่ๆนะPirelli ทำมากันสะบัดนะครับ Hyper Pro CSC นะครับ แน่นอนครับรถแรงต้องมาด้วยการ control ที่ดีนะครับ ก็คือต้องมีการสะบัดอะตัวนี้เป็นตัวยังไม่ท็อปนะยังไม่ท็อปแต่ถามว่าก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อันนี้คือติดรถมานะครับในลูกค้าซื้อติดรถมา ถัดจากนั้นมามีนี่ครับ ฝาถังน้ำมันนะ บางคนสงสัยว่า มันดีกว่าของเดิมยังไงบอกเลยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ของเดิมนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน ของเดิมทั่วไปอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ โทษนะอันนี้ของเดิมนะ นี่ของเดิมสังเกตว่าเวลาเติมน้ำมัน เราต้องดับเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์มาแล้วเราก็เปิดแล้วเราก็ไข กุญแจมันก็จะเปิดได้นะครับ แล้วมันเป็นค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ดีไซน์ก็โบราณโบราณเนาะ ทีนี้ลูกค้าก็เลยจัดการครับ พี่รถมันจะใหม่เกือบหมดละ ฝาถังต้องมาแล้วพี่ลูกค้าบอกเลือกสีมาเลยผมเลือกสีแดงให้นะครับเพราะเห็นลูกค้าจะแต่งโทนสีแดงซะเยอะนะ ก็อันนี้ก็ข้อดีนะครับง่ายๆเลยหลักการใช้งานนะครับ บอกก่อนกดเข้าไปนะครับแล้วก็บิดซ้ายนะครับยกขึ้น นี่ครับมันจะเป็นสลักอย่างนี้ เห็นไหม สลัก คือเติมน้ำมันได้เลยคุณไม่ต้องดับเครื่องเรียกว่าไม่ต้องดึงกุญแจออกนะครับแต่ข้อเสียอย่าไปจอดในที่ที่ ค่อนข้างที่จะมี คนพลุกพล่านนะบอกไว้ก่อนว่า คนอาจจะแกล้งได้นะครับเพราะด้วยมันง่ายอาจจะเอาโดนทรายกอกอะไรนะ อันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยนะเดี๋ยวนี้คนเราไม่เป็นอย่างนั้นหรอก จะแกล้งกันทำไมใช่ไหม ถัดมานะครับ บอกเลยนะอันนี้มันเป็นนี่นะเดี๋ยวพูดก่อน Quick Action System นะก็คือเอาง่ายเติมน้ำมันแบบรวดเร็วนั่นเองไวๆนะเปิดได้เลยถัดมาเป็นเกียร์โยงนะครับเกียร์โยง RSV นะโชคดีนะยังหาของได้นะ RSV นะครับ น็อตตรงนี้นะครับพอดีน็อตที่ร้านผมหมด โอเคเลยยังไม่ได้ไล่ให้ลูกค้าโอเคเดี๋ยวพูดถึงของแต่งไปก่อนเรื่องน็อตปล่อยมัน RSV ตรงนี้เป็นงาน CNC นะครับดูความแข็งแรงนะผมว่า ใช้ได้เลยนะแบรนด์คนไทยนะเนี่ย ใช้งานได้เลย RSV นะครับก็จะมีสีทองสีน้ำเงินสีดำ ลูกค้าเลือกได้เลย นี่เป็นก็ตรงรุ่น Hayabusa เนาะ ราคาอยู่ที่ 6,000 น่าจะ 6,000 นะครับหน่อยๆตัวนี้นะครับเกียร์โยงต้องบอกว่าใส่เกียร์โยงทำไมนะหนึ่งเลย เกียร์เดิมมัน รูปลักษณ์มันไม่โอเคเลยเกียร์เดิมนะ อันนี้ก็เลยใส่เกียร์โยงนะ หน้าที่ของเขาก็คือทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยสรีระร่างกายของเราเนี่ย มีการขับขี่ที่มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะทำให้เรา พอเราโยงไปปุ๊บขามันจะถอยหลังไปหน่อยใช่ไหมทำให้ขาเราเนี่ยเข่าเราตรงเนี้ย สังเกตดิมันจะเนี่ยพอเอียงไปนี้นะเข่า มันได้เต็มที่คือเรื่องว่าการขับขี่มันกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะถัดมาเป็นท่อ Made in USA ด้วยนะครับติดรถมา ก็ท่อคงไม่ต้องรีวิวอะไรนะครับก็ท่อก็โอเคอยู่ นี้ก็ต้องท่อ ฮายาเนาะ เห็นไม่ชัดอีกแล้ว ถัดมานะ นี่เห็นไหม ไม่เห็น ลูกค้านี่ครับ มีการเปลี่ยนยาง Pirelli Rosso 2 นะครับ Rosso 2 ตอนนี้ แถม ไปที่เฟซผมได้เลยนะ ร้านไหนไม่แจกผมแจกนะครับ เอาไปเลยอันนี้มีการทำสีล้อแม็กนะเก็บมา ดูด้านหน้า ถลอกหมดแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยน เป็นสีทอง งาน ดีเราแจ้งลูกค้าไปเลยว่าต้องเปลี่ยนนะ โซ่ RK ทวีปเอเชีย